ติดมือครับ มาติดนี้ ไม่มี
อย่าคุยกันค่ะ จ้า จ้าจ้าจ้า
ว้าวเผ็ดนี่นะเผ็ด มือหนักให้
จ้า จ้า จะด่ากว่าอียัง โอ้เอาไปเก็บเด้อเอาเก็บเด้อล่ะเด้อของผู้ใดลูกของใครโอ้ไปเก็บไปลูกไป โอ้ เวลาที่นุ่งตีเวลาที่นุ่งยายนุ่งให้ตี โอ้ เอ้า จะได้จะมาจีหาเขาด่ากว่าห่วงดู
เขาบอกเอามาไม่ซัก
ผู้หนึ่งพับผ้าผู้หนึ่งเขียนหนังสือนะคะ สองอันเลยนะคะ
ปไก่
ต่อไป กอไก่
ไก่
ขอไข่
ไก่
กอไก่
ไก่
ขอไข่
ไก่
ขอขวด คอควาย กอเอ๋ยกอไก่ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดพะโล เด้อนออาย ลืมหูดสิบลืมหูดสิบ วิถ้าหูดสิบไหม
ลูกสาวยายแตนแม่คือคักแต่ว่า
สุดยอดค่ะ คือทั้งกดทั้งหนาวเว้ยเอาเฮ็ดอีกลูกเฮ็ดอีก
เร็ว
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
เอาอีหล่าเร็วๆอีหล่าเร็วๆพี่พลอย เอาเร็วๆเร็วๆ
ฮึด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  ฮึดฮึดสู้เขาพี่เพชรสู้เขา
เออ
พี่เพชรสู้
อ่ะพี่เพชรสู้เร็วๆ พี่แพรวเร็วโอ้พี่แพรว อ้ามคือเต้นเป็นแต่
เออ ฮึดฮึด ฮึด ฮึดฮึ